สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวในเรื่องของการทำซับไทยในเกม Total War นะครับ อย่างที่หลายๆคนได้รู้ไปแล้วนะครับว่าผมได้เป็น content partner เรียบร้อยแล้วนะครับจึงทำให้ผมมีสิทธิ์ในการเข้าประชุมกับทางค่ายเกม Total War นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ส่งข้อความมาหาผมนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยช่วยดันในเรื่องของการทำซับไทยของเกมนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปประชุมกับทางค่ายเรียบร้อยแล้วนะครับและผลปรากฏว่าทางค่ายเนี่ยเขาไม่ได้เน้นที่จะมาตีตลาดในบ้านเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำซับไทยเนี่ยเขาจึงไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เฉพาะกลุ่มนะครับและคนไทยก็เล่นน้อยด้วยถ้านับดูจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกิน สองหมื่น คนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเกมนี้ก็ไม่แปลกนะครับที่คนไทยจะเล่นน้อยเพราะว่ามันเป็นเกมที่ใช้สมองใช้ความคิดเยอะนะครับและคนไทยส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นไปที่เกมง่ายๆนะครับเกมเบาสมองมากกว่าเนาะก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะไม่ติดตลาดซึ่งอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะครับว่าเราจะไม่มีซับไทยจากทีมพัฒนานะครับแต่เราก็ยังมีหวังในเรื่องของ mod ภาษาไทยอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการยื่นเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้เขาช่วยแก้ฟอนต์นะครับซึ่งในเกม Total War นะครับจะมีฟอนต์ที่เป็นเฉพาะของตัวเองนะครับจึงทำให้เราไม่สามารถแก้ฟอนต์ได้นั่นเองนะครับและภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่มีสระและวรรณยุกต์ที่แตกต่างจากพวกภาษาอังกฤษนะครับดังนั้นการที่เราจะทำ mod ภาษาไทยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกสระหรือวรรณยุกต์เนี่ยก็จะผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับพอทำออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้อ่านไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ส่งยื่นเรื่องไปแล้วแต่คิดว่าโอกาสน่าจะเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่เขาจะทำให้เนาะซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็มีงานล้นมืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะต้องผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับรวมถึงเกมภาคใหม่ๆด้วยนะครับจึงไม่แปลกที่เขาอาจจะไม่ทำนะครับในช่วงนี้เนาะไหนจะโรคระบาดอีกนะครับที่มาก่อกวนการทำงานของเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับก็มีเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายๆคนนะครับที่พยายามทำ mod ภาษาไทยขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ไม่สำเร็จสักทีเพราะว่าติดปัญหาที่ในส่วนของฟอนต์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีใครสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยากจะให้ส่งต่อหรือเผยแพร่ข้อมูลต่อไปนะครับว่าตอนนี้นะครับเราต้องการคนที่จะทำซับภาษาไทยในเกม Total War นั่นเองนะครับถ้าใครมีความสามารถในการทำ mod ในการแก้ไขฟอนต์ตัวอักษรนะครับก็ขอให้มาช่วยทำ mod ภาษาไทยให้หน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจนปัญญาจริงๆนะครับที่เราจะผลักดันในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็หวังว่าผู้เล่นที่มีใจรัก Total War นะครับจะช่วยผลักดันในเรื่องนี้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะทำไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำนะครับ ก็หวังว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จะเอาไปเผยแพร่ต่อนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม